สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้การใช้กล้อง Panasonic รุ่น เอ จี หนึ่งหกศูนย์ อี เอ็น กันนะครับ กล้องรุ่นนี้เป็นกล้องถ่ายภาพวิดีโอคุณภาพสูงนะครับ โดยการเข้ารหัส เอ็ม พี อี จี โฟร์ เอช จุดสองหกสี่ ที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะสลับ โหมด ไปที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าสี่ หรือ ห้าสิบ เฮิรตซ์ เพื่อรองรับกับการผลิตวิดีโอ ของ ภูมิภาคต่างๆทั่วโลก นะครับ แล้วก็เรท สูงสุดของกล้องรุ่นนี้นะก็อยู่ที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เรามาเรียนรู้การใช้กล้องนะในฟังก์ชันต่างๆนะครับ เพื่อให้ มีประสิทธิภาพสูงสุด และก็สามารถที่จะนำไป ออกสนามได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ ทีนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคต่างๆของกล้อง เอ่อ Panasonic เอ จี หนึ่งหกศูนย์ อี เอ็น กันนะครับ ซึ่งฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันนะมีความสำคัญในการนำไปใช้เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสำหรับการถ่ายทำให้ภาพออกมาสวยงาม และเอาไปใช้ในโอกาสต่างๆได้ เบื้องต้นนะครับสิ่งที่จะเอ่อ เรียนรู้ ในการใช้กล้องต่างๆเออเรามาดูนะครับ ช่องแบต แบตเตอรี่เป็นแบต สองแบบ ตรงนี้ที่ท่านเห็นก็คือเป็นแบบ แพ็คนะครับแบบแพ็ค คือถ้าหากว่าไม่มีแพ็คนี่ก็คือเป็นอะแดปเตอร์ของกล้องที่ ติดมาตอนที่เราซื้อกล้องมานะครับนี่คือใส่ไว้ อันดับแรกก็คือการทำงานอะไรก็แล้วแต่ก็คือการเปิดนะครับเปิดสวิตช์ก่อนก็คือเปิดสวิตช์กล้อง ฟังก์ชันนี้ก็คือเปิดขึ้นมานะเป็น on ในส่วนนี้ถ้าหากว่าคลิก ไปอีกจังหวะหนึ่งก็คือเป็น ไฟล์เป็นไฟล์ scene ให้เลือกสำหรับการ play หรือว่าการไปจัดการในไฟล์นั้นอาจจะลบก็ได้หรือว่า ตรวจสอบนะฮะตรวจสอบไฟล์นะฮะ ตรงส่วน ปุ่ม เปิดปิดนะหรือว่าปุ่ม Record นะฮะปุ่มหยุดนะฮะ ส่วนนี้ก็จะมี อีกที่หนึ่ง บน Handle นะฮะ Handle ก็คือ เป็นฟังก์ชันเดียวกันสำหรับ ลักษณะการถ่ายทำ ลักษณะการถ่ายทำแบบ handheld หรือว่าแบบแบกบาร์ สำหรับคนที่แบบถนัดการใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ปุ่มการซูมเข้าซูมออก T ก็คือ tele นะฮะ Y ก็คือเป็นถ่ายมุมกว้าง สำหรับด้านนี้ก็คือจะแนะนำด้านนี้เลยด้านนี้ก็คือ อันนี้คือเป็นไมค์ไมค์ input จาก wireless หรือว่าเป็นไมค์ cord นะฮะ หรือว่าไมค์สาย คือเราสามารถต่อแล้วคือเรามา พูดหรือว่าต่อจากเครื่องเสียงก็ได้นะเป็น line in ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นไมค์ built-in ซึ่งเป็นไมค์สตูดิโอ แล้วก็ เป็นไมค์ที่มีคุณภาพสูง ที่สามารถ ตัดปรับแต่งได้ถ้าหากว่าไม่มีเสียงรบกวนมากเกินไป ครับ ส่วนนี้นะครับส่วนนี้เป็นส่วน ลักษณะของการถ่ายทำแบบต่างๆอย่างไอ้ ring วงใหญ่นี่ก็คือเป็น ring สำหรับ โฟกัส นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนซูมเข้าซูมออกนะฮะส่วนซูมเข้าซูมออกแล้วคือนี้เป็นปุ่ม Erase การปรับลดเพิ่มแสง ตรงนี้คือเป็นส่วนโหมด ที่ ส่วน ตรงตรงนี้นะฮะเป็นส่วน control เห็นไหมครับว่ามันมีส่วน servo กับส่วน manual ถ้าเป็นส่วน manual เนี่ยเราตั้งที่ manual คือเราจะปรับ ฟังก์ชันต่างๆด้วยมือแต่ถ้าเป็นส่วน servo นะฮะ คือเราจะควบคุมโดย อัตโนมัติทั้งหมด นะครับทั้ง auto focus ทั้ง การซูมนะฮะ โดยการใช้ปุ่มที่แนะนำข้างบนสองส่วน นะครับ โฟกัส manual อะไรต่างๆในส่วนนี้ก็อยู่ในนี้ทั้งหมดนะฮะ Focus Assist ก็คือเป็นส่วนที่ช่วยโฟกัสเป็นส่วนที่ล็อกโฟกัส ที่เราได้โฟกัสไว้แล้วแล้วก็กดปุ่มล็อก เพื่อ เวลาเรา ถ่ายทำ กล้องที่ ถ่ายที่จุดไม่ ไม่ใช่เป็นจุดเดิมแต่เป็นระยะที่ใกล้กันนะครับตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ส่วนนี้คือเป็นส่วน filter filter ที่เราใช้ก็มีในระดับต่างๆนะฮะในระดับต่างๆหนึ่งทับสี่ หนึ่งทับสิบหก หนึ่งทับหกสิบสี่ ในส่วนที่สำหรับที่ใช้มากที่สุดคือตรงถ่ายนอกสถานที่ที่มีแสงแดดเข้มเกินไป ก็จะช่วย ปรับระดับแสงให้มันสมดุล ส่วนแถบบาร์ข้างบนนี้ก็เป็นเอ่อ โอ ไอ เอส โอ ไอ เอส นี่คือถ่ายใช้ฟังก์ชันนี้ในกรณีที่ เอ่อ กล้องอาจจะถ่ายบนแท่นบนเสา ซึ่งบริเวณนั้นก็อาจจะมีสิ่งก่อสร้าง หรือว่าขุดหลุม หรือว่าอะไรที่มันกระเทือนนิดๆหน่อยๆไม่มาก ส่วนตรงนี้ก็จะช่วยได้ให้ภาพ smooth ให้ภาพนิ่งยิ่งขึ้น ครับ ทีนี้เราก็มาดูอีกฟังก์ชันหนึ่งที่อยู่ข้างล่างที่มองเห็นนะครับ ตรงนี้ก็คือ White Balance White Balance คือเราสามารถที่จะกดปุ่มนี้ปรับ White Balance ได้ White Balance ก็คือปรับให้สีมัน balance กับสภาพสีธรรมชาติสีปกติณบริเวณที่ เราต้องการถ่ายนะฮะให้มันเป็น สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนเมนู ฟังก์ชัน Iris ก็ เช่นเดียวกันนะที่บอกตอนแรกนะฮะกดปุ่ม Iris หรือว่าปุ่มปรับมาหน้า Ring นะฮะ ให้มันให้แสงมัน ไม่ให้เวอร์เกินไปหรือว่าให้แสงมัน ตัด เกินไป แต่ส่วน gain ในส่วน white balance นี้ก็เช่นกันนะฮะเพิ่มแสงปรับลดแสงการตั้งค่า balance แสง ส่วน Dial Seal ก็คือเป็นส่วนที่ ปรับ speed นะฮะ ปรับ speed หรือปรับ รูรับแสงให้แสงมันเข้ามากน้อย หรือว่าระดับที่ ให้มันเกิดความสมดุล ของภาพ ทีนี้เรามาดูข้างบนนะที่เห็น user หนึ่ง user สอง user สาม สมมติว่ากล้องนี้คือถ่ายกัน คือ เราไม่ได้ถ่ายคนเดียวก็อาจจะมีถ่ายสามคนถ่ายสามคน ลักษณะการถ่ายก็จะมีความคล่องความถนัดไม่เหมือนกัน อย่างคนแรกอะถ่ายถ่าย user หนึ่งเพื่อให้จำ ฟังก์ชันของคนที่ถ่ายคนแรกไว้ได้นะครับอย่างคนที่สองเขาต้องการถ่ายอีกแบบหนึ่งก็คือจะใช้ user ที่สองคนที่สามก็เช่นกัน แต่เมื่อคนที่สองคนที่สามเขาใช้ไปแล้วใช้ฟังก์ชันแล้วเขาก็ปิดไปนะครับ คนใช้ที่หนึ่งก็กลับมาก็ไปกดปุ่ม user หนึ่งฟังก์ชัน ความจำที่จะใช้ฟังก์ชันคนแรกก็จะกลับมา เหมือนเดิมโดยที่เราไม่ต้องไปปรับอะไรมาก นะครับ เรามาเรียนรู้ในส่วนตรงนี้อีกนะฮะส่วนนี้คือเป็นส่วน Panel Audio ส่วนนี้คือส่วนสำคัญมากเพราะว่า ลายเสียงที่มา มันสามารถที่จะมาทั้งไอ้ไมค์ Studio Built-in หรือว่าไมค์ External ที่ลายมาจากเครื่องเสียงหรือว่า จาก คอร์ดต่างๆ จะมีสาจะเเราสามารถที่จะเลือกเอ่อทั้ง manual ทั้ง audio เออทั้ง auto ได้นะครับ แล้วก็เลือกไมค์ว่าเออจะเอาไมค์ input หรือว่าไมค์ built in นะฮะ เราสามารถที่จะเลือกได้ในส่วนของเอ่อ panel ตรงนี้นะครับ ในส่วน auto มันเออไม่เป็นไร เพราะว่าคือเราสามารถที่จะเออให้มันดำเนินการตามลักษณะการถ่ายโดยอัตโนมัติของมัน แต่ถ้าหากว่าเป็นส่วนของ manual เนี่ยเราสามารถที่จะปรับเสียง เอ่อเสียงดังเสียงค่อยตามสภาพ ที่เราต้องการนะฮะ ส่วน panel นี้นะเป็นส่วน control ฟังก์ชันต่างๆ อย่างเช่นว่าเออเราต้องการ เเมนูแบบไหนต้องการไฟล์แบบไหนต้องการบันทึก rate เท่าไหร่ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้ทั้งหมด หรือว่าเรา play ภาพดูนะครับ play ภาพดูว่าภาพที่เราถ่ายไปอะไรเนี่ยมันดีไหมเราถ่ายซ่อมไหมเราสามารถที่จะเช็คตรงนี้ต่างๆได้หมดเลย และ สำหรับกล้องนี้นะฮะกล้องนี้ก็จะเป็นกล้องที่รองรับ เอส ดี card สอง สล็อต นะฮะสองสล็อตเป็น เอส ดี นะเป็นแบบ เอส ดี คลาสสิบขึ้นไปก็จะมีประสิทธิภาพในการถ่ายวิดีโอ มากกว่า แล้วก็ สามารถที่จะ คุณภาพสามารถที่จะ จัดการในเรื่องของประสิทธิภาพของ rate ได้ สำหรับส่วน โซนนี้นะฮะเป็นส่วน output output เป็นสัญญาณ output ว่าเราเอาสัญญาณออกไปไหนนะครับอันนี้เป็น ดี วี สัญญาณ ดี วี ดี วี out หรือว่าเอ่อเป็นช่องเอ่อ I triple E ส่วนนี้เป็นส่วน เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี นะฮะ ยู เอส บี เป็น mini ยู เอส บี อันนี้ส่วนเป็น เอ่อไมค์ไม่เอ่อเป็นเป็นหูฟังหูฟังสำหรับเอ่อเอ่อฟังเสียงฟังเสียงว่าโอเคเสียงดีไหมใช้ได้ไหมอะไรนี้นะ ส่วนข้างล่างนี้เป็นส่วน เอส ดี ไอ นะสัญญาณ เอส ดี ไอ ซึ่งมีคุณภาพสูงเช่นกัน แล้วก็ในส่วนเล็กๆนี้นะครับเอ่อเป็นส่วนไอ้ cam remote นะฮะหรือว่ารีโมทกล้อง รีโมทกล้อง คือเรามีไอ้ตัว control ควบคุม ซึ่งเป็นรีโมทนะเราก็ สามารถที่จะ ควบคุมโดยใช้ external remote ได้โดยไม่ต้องใช้ฟังก์ชันบนตัวกล้องนะครับ ทั้งซูมภาพทั้ง iris ฮะทั้ง record อะไรเนี่ยก็จะอยู่ในโหมดนี้ทั้งหมดนะครับ และยังมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นสัญญาณ ที่ไม่ค่อยใช้นะครับ เพราะว่าแต่ว่าก็สามารถที่จะเอามา เป็นตัวเช็คกล้องได้เช็คสัญญาณภาพได้นะฮะจากมอนิเตอร์เล็กๆ เพื่อความสะดวก ในการใช้งาน แต่ว่าไม่ค่อยใช้นะฮะเป็นเป็นเป็น composite โดยทั่วไปนะครับกล้อง Panasonic เอ จี หนึ่งหกศูนย์ เอ เอ็น น่ะพื้นฐานคร่าวๆก็มีเพียง ประมาณนี้นะครับ เทคนิคต่างๆเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับในการใช้กล้อง ก็หวังว่าก็คงเป็นประโยชน์สำหรับท่านมือใหม่ และสามารถนำไปใช้ ออกสนาม หรือว่าถ่ายในกิจกรรมต่างๆ ของกล้องรุ่นนี้ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น